Morning ค่ะ Morning กันตอนเช้าๆเลยนะคะ กับอู่ชอรุ่งเรืองพัฒนานะคะ สวัสดีกันตอนเช้าๆเลยนะคะ กับคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะ คันนี้ คันนี้นะคะ คันนี้ คันนี้พบกันพรุ่งนี้นะคะ พบกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ พรุ่งนี้ได้ที่อุตรดิตถ์นะคะ พรุ่งนี้เราจะส่งกันที่อุตรดิตถ์นะคะ กับคันนี้ค่ะ รถฉีดยาพ่นปุ๋ยพ่นข้าว สามสูบเทอร์โบคันนี้นะคะ พบกันที่อุตรดิตถ์นะคะ กับคันนี้สนใจรถฉีดยาเมื่อใดคิดถึงอู่ชอรุ่งเรืองพัฒนาด้วยนะคะ กับรถฉีดยาอู่ชอรุ่งเรืองพัฒนา ติดต่อสอบถามกันได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง เจ็ด นะคะ ย้ำนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง เจ็ด กับรถฉีดยาอู่ชอรุ่งเรืองพัฒนาค่ะ พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เราพบกับคันนี้ได้ที่อุตรดิตถ์นะคะ อุตรดิตถ์ค่ะ พรุ่งนี้เราจะไป ฝากเนื้อฝากตัวกันไว้ที่อุตรดิตถ์ด้วยนะคะ เช็คปั๊มทดลองระบบค่ะ ว่าแรงไหม เดี๋ยวเราจะพาไปชมกับคันนี้นะคะ ว่า แรงไหม ลูกค้าอู่ชอรุ่งเรืองพัฒนา แฟนคลับอู่ชอรุ่งเรืองพัฒนา ท่านที่สนใจรถฉีดยาอยู่ในตอนนี้ในขณะนี้ที่กำลังศึกษาและดูว่าอู่ไหนดี พบกันที่อุตรดิตถ์นะคะพรุ่งนี้ไปชมกันได้ที่อุตรดิตถ์นะคะ สอบถามทักแชทมากันได้เลยค่ะ กับรถฉีดยาคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่า คล่องตัวและดีไหม ไปค่ะ ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้กับคันนี้นะคะ คันนี้ส่งอุตรดิตถ์พรุ่งนี้นะคะ อุตรดิตถ์ค่ะ เป็นไงบ้าง
ปั๊มดีจริงอ่ะไม่ต้องอะไรหรอก
ไปแล้ว
ปั๊มดีจริงมันเดินได้เลย
อ๋อเหรอ
ก็ได้
อ๋อ
เดินน้อยได้เดินนิดเดียวได้เลย
ปั๊มดีค่ะปั๊มดีปั๊มดีจริงนะคะคันนี้
หมดแล้วนะได้ลูกอ่ะ ใกล้แล้วนะ ตู้ใส่อย่างเดียวเลยฮะ ตู้ทิ้งเลยตู้ใส่อย่างเดียว เอาน้ำมาเปี้ยตู้เดียวเสีย ว่า
ของแบงค์เป็นไงอ่ะ